สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม BattleCats นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้านี่ครับ Clan of the Maniacs นะครับเป็นด่านระดับ 9 ดาวนะครับ เป็นด่านรวมแมวคลั่งนะ ผมได้เตรียมทีมนี้ละเป็นทีมนี้นะครับ เป็นมีชิล4ตัวนะครับ มีตัวกัน wave แล้วก็มีอูเบอร์ตัวแบกนะครับสำหรับสู้กับตัวไม่มีสี3ตัว ก็จะเอา CPU ด้วยนะครับ CPU Max แล้วก็ Speed ครับ ก็นี่ด้วย sniper ดีกว่านะทุกคนดูกันดีกว่า เริ่มมาก็ปิด CPU ก่อนเลยครับ แคนไป รถไฟชน ชนทำไม หัวตีนเวฟ ยิสไป สวยอิส เรียบร้อยครับ เริ่มมีเงินก็เปิด CPU ครับ สแปมมิชิว ยิงปืนใหญ่ไปทีครับดับแบ็ก ตีบ้านมันเร็ว เจ้าไฟขวางข้างมันโผล่แล้ว เยี่ยมเลย เราตีบ้านอยู่ครับ เราได้ตีบ้านอยู่ แบบมีชิวครับ อยู่ๆก็หยุดสแปม เพราะเราไม่มีเงิน เรือมันจะหมดแล้ว บ้านมันแตกสวย ไม่ต้องสู้ครับ ไม่ต้องค่าย <laughs> สู้บ้านตรงๆเลย ตีบ้านตรงๆครับ โอเคครับ อันนี้ต่อกันก่อนทุกคน เป็นดาวระดับ10ดาว น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือรวมแมวข้างเหมือนเดิมครับ ผมไปเหมือนเดิมแล้วก็ลุยเลย 10ดาว ผมว่าคะแนนตึงละ ตอนแรกมันขำๆนะ ด่านแรกขำๆ มันตีบ้านแตกกันด้วย ตั้งแต่มันยังไม่ออกเลยอะ อันนี้ก็เก็บเงินไปก่อนครับ เหมือนถ้าเราไม่แตะบ้านมันมันก็จะไม่ออกมา ก็แย่แล้ว ไม่แตะบ้านจะไม่ออกมา ก็แย่แล้วครับ ออกมาเลยอย่างไว ยังแคนไปครับ เผื่อได้เงิน ผมไม่น่าส่ง โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ครับ เรียบร้อยเงินมา เงินมาก็กดสแปมเลย CPU ครับ ทำงาน แต่ถ้าเงินหมดเมื่อไหร่เราต้องกดเองนะ ซึ่งดูเหมือนเงินผมจะหมดไวอะ ต้องกดเองนะครับ มีชิว ไม่งั้นไม่เหลือ ไม่งั้นไม่ออกแน่นอน สแปมมีชิวครับ อย่าให้ถึงแนวหลัง โหตายห่าหมดเลยครับ เยี่ยมเลย แมวตาฟ้าเรา ปืนใหญ่ไปทีครับ ผมว่าผมต้องหาแนวหลังแล้วนะทุกคน แนวหลังที่ตีแรงๆ เฮ้ยสวยแบ็ค แบ็คแล้วหนึ่งครับ แต่ฮันดอกแบ็คแล้ว แต่เราไม่มีเงินส่งตัวเลย CPU ไม่หยุดส่งเลยครับทุกคน ไม่หยุดส่งรถไฟเลย มันไม่ประโยชน์ CPU หยุด รถไฟไม่มีประโยชน์ เองต้องเก็บเงินไว้ CPU ส่งเองครับทุกคน ส่งเองส่งเอง แมวนี้ไปครับแมวปลาหมึกไปตั้นเวฟ ยิงปืนใหญ่เวที มาแล้วครับส่งใครก่อนดีนี่ก่อนเลยอิสไปก่อน อิสไปเบิร์ดครับ ไปทำ damage หน่อย อีจะแตก อีได้ตีกี่ทีเนี่ยอิสเป็นลม เยี่ยมเลย ปัญหาคือมังกรข้างหลังครับแม่งพ่นไม่หยุด ตอนแรกส่งดีอาร์ไปว่ะทุกคน เรียบร้อยโดน freeze รัวๆเลย โคโนโดน freeze รัวๆดีอาร์จะมาแล้ว ดีอาร์มาครับทุกคน ดีอาร์ก็โดน freeze เหมือนกันครับโอ้นี่อาจจะเป็นปัญหา นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไมดีอาร์ถึงแตก ดีอาร์โดน freeze มาแล้วครับโคโนตัวที่สองอิสไปด้วยอิส เป็นเราโคตรเยอะเปิดทีวีอีกรอบครับ knockback ไปที โคโน่สองตัวผมว่าพอไหวอยู่ ผมว่าเราไหว slow รัวๆครับไม่ได้เดินเหลือตัวเดียวแล้วโคโน่ โอ้แม่งตีโคตรไกลเลยใช่ไหมนกไอแมวนกเหลือแมวนกแมวแพง แมวนกมันเวอร์เกินมันตีเรียบร้อยแมวนกตายแล้วไอ้นกเรียบร้อยแมวนก โอ้ไปดิ ชนะครับ โอ้เหลือกำแพงเหลือแมวกำแพงแมวกำแพงมันดันมาเรื่อยๆเรามีเงินครับเรามีเงินเยอะอยู่เรามีเงินเยอะอยู่ มีดีอาร์ด้วยโอ้โหดีอาร์ไม่ได้ตีเลยโอ้โหนี่เหรอจริงๆแล้วคนฆ่ามันไม่ใช่แมวนกมันคือแมวกำแพงนี่แหละ ส่งเองดีกว่าครับมันส่งเงินจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวส่งอูเบอร์ แบบรัวๆครับสี่ตัวครับแค่สี่ตัวนี้เท่านั้น กำแพงเขาไม่เดินมาแล้ว ผมว่ารอโปโน่ดีกว่า เรียบร้อยแต่ครับส่งไปเลยอินนักเต้นส่งทุกอย่าง เพราะตายง่ายไปหน่อยเรียบร้อยครับ เคลียร์ไปได้ เยี่ยมจริงๆครับวันนี้ก็ จบแค่นี้เลยดีกว่าครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูนะ